ครับมาพบกับรายการ โอ บี จี Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับ Lego Marvel Superhero ฮะ โดยจะมี ตืด Venom Iron Man Deadpool Iron Patriot Spider-Man และ Loki ครับ ราคาตัวละ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้าบาท ไม่ได้มีแค่ Marvel นะฮะ มี ดี ซี อีก นะฮะ ก็ มาพูดถึงเรื่องตัวเลย ซึ่งซึ่งนี้ซึ่งซื้อมานี่ไม่ได้มีแค่ ไม่ได้มีแค่ตัวนะมันของแถมมาด้วย เอ้ยนี่ค่ะเกือบทุกตัวมันก็จะได้สไนป์บ้าง อ่า อืม แล้วก็ ถึงเวนอมก่อนนะ เวนอมนะฮะ ตอนแรกมันจะมีขา มีขานี่ขาดำๆเนี่ย แต่ว่าผมทำมันหาย ก็เลยเอาส่วนใหญ่มา แปะๆก็ตอนแรกก็จะแถมยายเนี่ยค่ะสองอันถือที่มือ ก็เหมือนก็เป็นแถม แค่นี้ นะฮะ ส่วน Iron Man แถม Repulsor เนี่ย แล้วก็ แล้วก็ ตรงมือฮะนี่ ใส่ไม่ได้ นี่ฮะ เลย ส่วน ส่วน เดดพูลฮะ ก็มี มีดาบสองอันแล้วก็มี ที่ใส่ดาบข้างหลังฮะ Iron Patriot นะฮะ เขามี Repulsor เหมือน Iron Man แต่ว่ามีพิเศษกว่า Iron Man นั่นก็คือ นี่ มีที่ติดหลังฮะ ใส่ปืน อืมอันนี้แต่ในเรื่องไม่ใช่สไนฮะ สไปเดอร์แมน มีใยเหมือนเวนอมแต่สีขาว แต่ว่ามันมีอีกแบบหนึ่ง เป็นใยแบบเป็นใย ถ้าใครเล่นเลโก้ Marvel Superhero แล้วก็จะรู้นะ มันจะมีใยแบบ เป็นใยเลยครับ <laughs> อย่างนั้นแหละ ส่วนนี้ โลกิ โลกิ โลกินี่ผมชอบนะ แต่ผมชอบเดดพูลมากกว่า นี่โลกิก็จะมีนี่ อาวุธของโลกิ ผมว่ามันน่าจะมี เทคสแลตมาด้วยนะ อืมผมถ้าถ้าจะให้ดีเนี่ย จะมีเทสแลตมาด้วย โอ้ <laughs> ลืมอีกตัวหนึ่งเลย ลืม เลยครับ นี่ กัปตัน อเมริกา กัปตันอเมริกา ก็มี โล่แถมมา เออ ไอรอนแมนไม่ได้มีแค่ Mark หกนะไอตัวนี้ Mark หก มันจะมี เนี่ยผมไม่รู้ไอตัวนี้มันชื่อ Mark อะไร ใครรู้ก็ช่วยบอกผมใต้ description ด้วยนะครับ แล้วก็มี Mark สิบเจ็ดนะฮะ แล้วก็มี Mark สี่สิบสองฮะ มันระบบระบบมาก โอ้ย ก็ มีเท่านี้แหละฮะมาเวล มีกว่านี้นะครับผม ซื้อมาแค่นี้ ไม่ค่อยมีตังค์ เออลืมบอกไปสไปเดอร์แมนเนี่ย ถ้าผมซื้อเองก็มันก็จะมีใยคลิกเหมือนเวนอมนะแต่ว่านี่ผมซื้อจากเพื่อนถูกดี อืมไม่ใช่ถูกดีหรอกจะซื้ออยู่แหละแต่ของมันหมด นะฮะ ก็ ขอโทษนะครับเรื่อง ภาพไม่ค่อยชัดแสงไม่ค่อยมี ตอนที่ถ่ายตอนกลางวันแต่ เมฆมันบังบังแสงฮะ เมื่อเช้าว่าจะถ่ายแล้วแต่ ขี้เกียจก็อย่างนี้แหละคนขี้เกียจ นะฮะ คลิปหน้าเจอกันแน่ ดี ซี นะครับ
แค่หนุ่มน้อยที่อยากหาเรื่องเล่นไป
แต่เมื่อต้องการให้ซุปเปอร์ฮีโร่ต้องการให้สินใจ
อุปกรณ์ที่ขัดสมที่ข้ามลือ
ความแปลกมากมายช่วยโลกไว้ขึ้นชื่อเวลาที่ภัยมั ไกล
ต้องเข้าขับไล่ให้ไกล
เป็นเทน เวลา